เอาเรียก
อ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างเรียนแล้วเป็นไงบ้าง
เอาเหรอ หนูแบบหนูหลุดหนูหลุด
<laughs>
ก็เหมือนเปิดตัวเองไปอีกโลกโลกหนึ่งอะค่ะ คือแบบเราได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้
อืม
และเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องอะไรที่เราเคยเข้าใจผิดๆมาเงี้ย มันก็เหมือนเปิดให้เราแบบได้เจอกับสิ่งที่ถูกต้องเข้าใจอะไรที่มันถูกต้อง แล้วก็ไม่คิดไปเอง
อืม อืมแล้วเรียนออนไลน์ต่างกับเรียนส่วนตัวไหมที่เคยเรียนมาอย่างเงี้ย
ต่างเลยค่ะมันต่างกันแค่ว่าเราไม่ได้เห็นหน้าหรือจับมือกันจริงๆแค่นั้นเอง
อืม
นอกนั้นก็คือแบบไม่ต่างกันเลยนะ เพราะทั้งวันที่อยู่กับครูเอ๋มานี่ก็คือเหมือนนั่งอยู่ด้วยกันเลย
<laughs> เหมือนนั่งอยู่ด้วยกันแค่ต่างว่าไม่ได้จับมือใช่ไหม
ค่ะแล้วก็สนุกมากด้วยถ้าใครแบบกลัวว่าจะเครียดอะไรเงี้ยนะไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกังวลเลยหัวเราะทั้งวัน
อืม อะไรฉันดุเธอขนาดนี้นะ
นักเรียนอาจจะมึนหรือเปล่า <laughs> หัวเราะ จะเปลืองอย่างเดียวคือเปลืองตังค์ไปฉีดโบท็อกซ์เพิ่มเพราะหัวเราะเยอะเกินไป
อะไร <laughs> เรียนยากไหมคะออนไลน์
ไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะแต่อยากให้คนที่จะเรียนเนี่ยทำการบ้านมาดีๆก่อน ให้อ่านทุกหน้าแล้วก็พยายามจำนิดนึงมันจะได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม นะคะใช่ไหมคะนะคะก็ขอบคุณน้องฝ้ายมากนะคะไปทำกับข้าวให้ลูกได้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ